สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวทั้งคู่เลยฮะ
ชื่อเฟิร์สค่ะทันศินีวิชัยมดิตกุลค่ะอายุ26เป็นพนักงานโรงแรมค่ะ
ว้าว
ชื่อโดนัทค่ะอรุณไทยอุ่นใจอายุ 24 ปีเป็นวิศวกรค่ะ
อุ้ยไม่ธรรมดา
เอา แล้วคุณไปรู้จักหรือเจอกันได้ไงคะ
ก็เจอกันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมค่ะเจอกันที่เรียนพิเศษ
อ๋อ
อ๋ออุ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้ย กี่ปีมาแล้วคะเนี่ย
8 ปีแล้วค่ะ
แปดแล้วค่ะ
คบกันมา8 ปีแล้ว
คบกันมา 8 ปีแล้วค่ะอันนี้ตอนเจอกันแรกๆค่ะสมัยเรียนพิเศษ
จีบกันยังเนี่ยตอนนี้เป็นแฟนยัง
เป็นแฟนแล้วค่ะเพิ่งเป็นแฟน
อ๋อเพิ่งเป็นแฟน
แล้วก็ รูปด้านซ้ายนี่คือเฟิร์สเพิ่งเข้ามหาวิทยาลัยตอนปีหนึ่งค่ะหนูยังเรียนม.6 อยู่
เอาเราอายุน้อยกว่าเขา
2 ปี
น้อยกว่า2 ปีแต่หนูเรียนเร็วปีหนึ่งค่ะ
อ๋อ
ในรูปนี้หน้าคล้ายๆกันเหมือนกันนะ
แล้วเรายังงงกับเฟิร์สคิดยังไงถึงกับไว้ผมทรงนั้น
สบายค่ะ
ดูเป็นเด็กติดๆเหมือนกันเงี้ยเนาะเออแล้วใครเริ่มจีบใครยังไงตอนที่เจอกัน
อ่ะ อืม
อืม
เอาตรงๆมัน
มันเหมือนมัน เหมือน
อยู่ๆคุยกันแล้วก็เออเป็นแฟนกันแล้วกัน
อ่ะ
ประมาณนั้นนะคะ
ประมาณนั้นแค่นั้นเลยค่ะ
แล้วเราชอบทางนี้อยู่แล้วไหมเรามาสายนี้อยู่แล้วไหมฮะ
เออ
เมื่อก่อนคบผู้ชายค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จริงๆแล้วหนูไม่ได้แบ่งอยู่แล้วว่าหนูจะคบยังไงแค่ว่าโอเคหนูคบได้ก็คบ
อ๋อ
เท่านั้นเอง
คุณเจอเขาประโยคแรกที่คุณทักทายเขาคือ คุณเฟิร์ส
สวัส สวัสดีพ่อเราตาย
เขาบอกว่าสวัสดีเฟิร์สเราชื่อเฟิร์สพ่อเราตายแล้วนะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เจอกันเขาพูดประโยคนี้ค่ะ
เดี๋ยว
แล้วโดนัท
จริงค่ะ
เรื่องจริง
ต้องเช็คแล้วพ่อกูยังอยู่ไหมวะแล้วจะต้องแนะนำว่าอะไรวะ
ไม่
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ยัง เออแล้วทำไมเราอยู่แล้วแบบสวัสดีเราชื่อเฟิร์สนะพ่อเราตายแล้ว
คือ คือ คือเหมือนเมื่อก่อนน่ะ เขาจะชอบทักกันว่าเออพ่อทำงานอะไรแม่ทำงานอะไรหนูก็ขี้เกียจตอบโอเคพ่อเราตายแล้วนะ จะได้ไม่ต้องถามกัน
อ๋ออธิบายไปเลย
เขาเป็นคน
ใช่ก็คืออธิบายแบบจบ
เขาเป็นคนแปลก
แต่เดี๋ยวเขาก็ถามเราอ้าวแล้วแม่จะทำอะไรแล้วปู่กับย่าเธอทำอะไร
ๆโอ้
มันไม่จบไง
มันหนูก็ให้เขาตัดบทอย่างเงี้ยแหละค่ะเมื่อก่อนหนูไม่รู้คิดอะไรเหมือนกัน
แล้วเราคือเราตกใจไหมอยู่ๆเขา
อ๋อ
ๆตกใจค่ะคือเขาเป็นคนประหลาดมากไม่เคยเจอผู้หญิงแบบนี้ค่ะปกติผู้หญิงจะมาแบบหวานๆหรือยังไงคะแบบมาแบบสไตล์ที่เคยคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่
เขาเป็นคำทักทายที่
ที่อึ้งอ่ะอึ้ง
คุณฟัง
แล้วตอนแรกเจอหน้ากันไม่ค่อยชอบหน้ากันด้วยค่ะ
เออ
เอาเหรอ
คือแต่ก่อนตอนที่หนูไปเรียนพิเศษที่เจอกันนะคะคือหนูเป็นเด็กเกเรแม่เลยส่งไปเรียนพิเศษ ทีนี้ เขาอะเป็นเรียนพิเศษอยู่แล้วอยู่ที่นั่นอยู่แล้วแล้วทีนี้เวลาหนูจะเข้าห้องเรียนเนี่ยครูจะยึดมือถือพวก บีบีกับ iPod หนูไปเพราะว่าเดี๋ยวหนูไม่ตั้งใจเรียนแต่พอหนูเข้าห้องไปเนี่ยหนูก็แอบซื้อหนังสือฟุตบอล
อืม
หนูก็อ่านพอหนูอ่านหนังสือฟุตบอลแป๊บหนึ่งเฟิร์สนั่งข้างหลังตะโกนบอกครูว่า
อ่า
มาอ่านหนังสือบอลค่ะ
แล้วหนูก็โดนยึดหนังสือบอล
แล้ว เราก็ไม่ได้สนิทกับเขา
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักด้วย
แค่รู้จักว่าเขาชื่อเฟิร์สแล้วพอเขาตายแค่นั้นเลยค่ะ
ก็
พี่รู้จักแค่นั้น
หนูรู้สึกว่าโอเคหนูโดนบังคับมาเรียนแล้วอะเขาก็ต้องโดนบังคับเรียนกับหนูสิ
ค่ะ
เราเป็นคนแบบไหนอะเฟิร์ส
เอองงไปหมดแล้วเนี่ย
เออเป็นคนแปลกๆจริง
เป็นคนแปลกๆค่ะ
ปัจจุบันเป็นคนปกติยัง
ยัง
ก็ยังแปลกอยู่ค่ะ
เราอย่าไปทำอะไรผิดนะเว้ย
เออ
มันฟ้องเฟิร์สอะก็ไม่
ใช่อ่ะใช่
ขี้ฟ้อง
แปลกหรอกที่ตอนนั้นโดนัทอาจจะไม่ชอบ
เออ ใช่
เพราะว่ากำลังเลงเลยว่าเอาคู่นี้คืนนี้อ้าว เรียบร้อยเลย
ฆ่าเวลาเฉยๆอ่านหนังสือฆ่าเวลาเฉยๆอ่านแล้ว
ค่าเวลา แล้วมันมาสนิทกันได้ไงอะ
ตอนดูหนังอะ เล่าสิ
ก็คือมี
คุณไปแดกอะไรกันมาฮะทำไมขำตลอดเวลา
เขินค่ะเขิน
คุณไปทานอะไรกันมา
อ๋อคุณไปทานอะไรกันมา
ก็ทานอาหารเซเว่นปกติ
อ๋อ
ค่ะ
ไม่ต้องตอบฮะ
เอาละ
ขอโทษนะฮะ
ค่ะก็ อะยังไงนะ
อ่ะ
ไปดูหนัง
เออ
เฟิร์สเขาตั้ง
คือหนูอะอยากไปดูหนังเรื่องอะไรนะเรื่องหนังเรื่องหนึ่งหนูก็ตั้งบีบี
อ่า
ว่างจังไปดูหนังคนเดียว
อ๋อเพราะว่าเรามีพินบีบีกันแล้ว
เออ
มีพินบีบีกันแล้ว
ใช่มีพีแล้วเรียนพิเศษด้วยกัน
เรา อะเห็นขึ้นหัวพินบีบี
แต่เราเกลียดเขานี่
ใช่ค่ะ
อืม
ยิ่ง
อี
เอา
เกลียดยิ่งอยากเอาชนะไงคะ
เอ้ย
เอ้ย
อีขี้ฟ้องมันอยากไปดูหนังเว้ย
เอ อเอาไงเราเอาไง
แล้วไง
ก็ทักเขาไปบอกว่าไปดูหนังคนเดียวเหรอเราเรียนที่นั่นพอดีเดี๋ยวเราไปดูเป็นเพื่อน
ไอ้
นี่
พอเขาทักมาอย่างนี้เราตอบกลับไปว่า
ยังไง
อ่ะก็มาสิ
อ่า
แต่ไม่ได้คิดว่าเขาจะจีบอะไรก็คือแค่แบบ หาเพื่อนดูหนังแค่นั้นเอง
ใช่จริงๆเราก็คือตั้งใจจะไปดูคนเดียวแหละค่ะแต่ว่าตั้งอ่อยไว้ก็นั่นแหละ
ใช่ค่ะ
เผื่อได
ใช้
เผื่อ่ได้แต่นี่ติดเหยื่ออยู่ติดเบ็ดอยู่คนเดียว
เออ
แล้วคือพอไปดูหนังแล้วยังไงความรู้สึกเราเปลี่ยนไหมจาก
ค่ะ คือ ตอนดูหนังอะค่ะคือปกติเวลาดูหนังเนี้ยเราจะสั่งป๊อปคอร์นมานั่งทานอะไรอย่างงี้ทั่วไปอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม
อืม
เขาสั่งสาหร่ายมาค่ะ แล้วกินตั้งแต่ต้นยันจบเรื่องด้วยเสียงแบบแกรบหนังกำลังเงียบๆแกรบ แกรบ ไอ้นี่ก็แบบไม่เคยพบเคยเจอค่ะ
ก็ไม่ได้ชอบกินป๊อปคอร์นก็อยากกินสาหร่ายแล้วก็อ่ะกินไหม
เออ
แล้วเขาบอกพอเขาหันมายิ้มอะติดฟันทุกซี่เลย
<laughs> ดูหนังเรื่องอะไรฮะวันนั้น
อ่า
30 ยังแจ๋วมั้งคะถ้าจำไม่ผิด
รู้สึกสาม ใช่ค่ะประมาณนั้นหนังรักอะค่ะ
หนังรัก
แต่ไม่เหมือนหนังรักเลย <laughs> มี sound effect ตลอดเวลา
ก็ยังไม่รู้สึกประทับใจอยู่ดี
อ๋อ
ก็ มันก็คุยกันมาเรื่อยๆอะค่ะจน
อาจจะรู้สึกว่าไม่ต้องเกรงอะ
ใช่ค่ะเป็น
ถ้า
อืม
ตัวของตัวเอง
เปิดด้วยฟันติดสาหร่ายแล้วอ้าวกูทำอะไรก็ได้แล้ว
เออสบายแล้ว
ใช่ค่ะจะ
นั่งตดในโรงหนังก็ได้แล้ว
เลอจะตดได้หมดเลยค่ะหลัง
เออ
เออ
จากนั้น
ก็เลยหลังจากนั้นก็เลยคุยกันมาเรื่อย
คุยกันมาเรื่อยๆคุยกันมา2 เดือนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขอกันเป็นแฟน
อ
เออตอนืขอเป็นแฟนเรารู้สึกไงบ้าง
ม เขาขอยังไง
บีบีค่ะ
บีบี
ไม่กล้าขอต่อหน้า
ไม่ได้คุยก็คือส่งมาแล้วก็เออก็คุยกันมาสักพักแล้วก็เป็นแฟนกันไหมอ่ะอ่ะก็ได้ก็ยังโสดอยู่โอเค
ใช่
ก็ตอบแค่นั้นเลยค่ะ
ก็ตอบแค่นั้น
แล้วก็เออนับเออเราคบกันกี่โมงนะคบกันวันไหนนะอะไรเงี้ยก็ตั้ง
ประมาณนั้น
เพื่อหา anniversary เป็น
status ใช
เพื่อหา anniversary
วันครบรอบ
่
ใช่ค่ะ
มีเท่านั้น
เขาบอกว่าคุณเป็นคู่รักที่ชอบเขียนจดหมายหากันเนาะ
ประมาณนั้นค่ะ ก็ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นหนูคนเดียวก็ได้
เอ้ยเราก็เขียน
อืมเพราะอะไรถึงต้องเขียนจดหมาย
นิดเดียวแต่เขียนนิดเดียว
สมัยก่อนนะคะอย่างเมื่อก่อนหนูเรียนหญิงล้วนใช่ไหมแล้วก็ย้ายมาสหะหญิงล้วนเนี่ยเขาจะมีวัฒนธรรมในการเขียนจดหมายแบบเออข้างๆห้องอะไรอย่างเงี้ยเขียนจดหมายเป็นเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เอออยากเขียนจดหมายให้ก็เขียนให้
อ
เอ
เท่านั้นเอง
ืม
อ
เป็นเนื้อเพลงไหม
เราก็เขียนจดหมายส่งไป
เขียนกลับบ้างค่ะ
เออ
<laughs> แต่ไม่ค่อยเขียนเท่าไหร่เขาจะเขียนมาเยอะค่ะเขียนมาทุก1 เดือนแต่ก่อนนับเป็นวันค่ะสักพักนับเป็นเดือนนับเป็นปีไม่ไหวละอีกนานเลยค่ะหนูว่า <laughs> ต้องเขียนกันอีก
ก็เลยไม่นับละ
ตอนนี้กี่ปีแล้วคะที่คบกัน
เยอะเลย 8 แล้วค่ะ 8 แล้วค่ะ
8 แล้วค่ะ
อุ้ย8 ป
โอ้ยคบกันนานมาก
ี วางแผนอนาคตยังไงคู่นี้
ก็ไปเรื่อยๆค่ะตอนนี้ก็เริ่มทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวก็ว่ากัน
ก็ ใช่ค่ะ
ที่บ้านรับรู้ทั้งคู่
แม่โอเพนตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งแต่ประถมเลยค่ะพูดคำนี้มาตลอดแล้วก็หนูก็ไม่ได้สนใจเรื่องเพศสภาพตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็คบใครก็ได้อย่างอันนี้ก็อยู่ๆก็เข้ามาตกหนูตกไว้อย่างเงี้ยใช่เขาก็
ตกเบ็ดไว้ ติด
เออ
ติดเหยื่อมา
เลย
ถึงวันนี้ถ้าให้บอกได้ไหมว่าแบบประทับใจอะไรในตัวเขาบ้าง
ตอนนี้ก็คืออยู่บ้าน
มันทุกๆอย่างแหละค่ะที่เขาเคยทำให้ที่เขาทำให้ ก็เขาดูแลดีมาตลอดแต่เสียอย่างเดียวเรื่องไม่ช่วยล้างจาน
เฮ้ยเราต้องล้างดิโดนัท
ใช่ไหมคะพี่หอม
เราผู้หญิงสวยไม่ต้องล้างจาน
ใช่ค่ะพี่หอมหนูเห็น
เออ
เป็นค่านิยมที่ถูกต้องแล้ว
ด้วย
อ๋อ ค่ะ พี่หอมว่าอย่างนั้นก็ล้างต่อไปค่ะ
เป็นคนเกลียดการล้างจานไง
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่หนูจะไม่ชอบทำงานบ้านแต่อย่างอื่นหนูก็ทำได้ก็ช่วยดูแลได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เช่น
นั่นสิ
เหมือนเป็นการทวงถามในรายการว่าเธอดูแลอะไรฉันบ้าง
ใช่ ใช่แล้วเก็บบันทึกภาพตรงนี้เอาไว้แบบว่า
ดูแลค่ะดูแลดูแล
ใช่ตีกันเลยตีกันในรายการอะไรเลยไม่เคยมีคู่ไหนที่มาตีกันในรายการ
เออ
เอางี้ให้พูดความในใจ มีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้าง
ก็ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาแต่เราก็รู้สึกโชคดีที่มีเธอแล้วก็แม่เธอรักเราเหมือนคนในครอบครัวเรา
โอ้ยอาเฟิร์สล่ะ
ก็ขอบคุณกับขอบคุณโดเนี่ยแหละค่ะที่อยู่ด้วยกันมาตลอดช่วย support ช่วยเปลี่ยนแปลงหนูอย่างเมื่อก่อนหนูก็เอาแต่เล่นเอาแต่เที่ยวอะไรเงี้ยเขาก็ เธอ เรียนอะไรอย่างนี้มาตลอดก็คือเขาเป็นคนตั้งใจเรียนแล้วก็ช่วยดูแลหนูมาตลอด
เขาไม่ตั้งใจเรียนเขาดู
เขาเป็นคนตั้งใจเรียนมากๆค่ะ
ฟุตบอล
จริงๆหนูอ่ะไม่ตั้งใจเรียนหนูเลยเล่น
นั่นไงทุกวันนี้นะคะเฟิร์สก็คือหยิบหนังสือบอลแล้วนะคะ
เออ
แทนเพราะรู้สึกว่าเรียนไม่ work ละ
แล้วโดนัทก็บอกครูคะเขาอ่านหนังสือบอลค่ะ
ก็ตอนนี้ก็คือเขาก็ตั้งใจเรียนมาตลอดแล้วเขาก็ดูแลหนูมาตลอดอย่างเช่นล้างจานทำงานบ้านทุกอย่างช่วยที่บ้านหนู ซึ่งก็ขอบคุณเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เอออย่าทิ้งกันไปไหนละกันแก่แล้ว
แก่แล้วเดี๋ยวตีเลยแก่ที่ไหนแค่ 26
เออไม่อยากไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่อยากไปไหนแล้ว
ไม่อยากหาแล้ว
อ่ะแสดงความรักกันหน่อย1 2 3 เยอะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.